มีร้านขายของตกแต่งตามเทศกาลนะคะ ตอนนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสเพิ่นก็จะมี ของสำหรับคริสต์มาสตกแต่งของขวัญ งามนะคะ
I'll translate
เขาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับของขวัญเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาส
Let me play among the stars. Let me see
นี่ค่ะเขาจัดโต๊ะ
on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand.
Wow, it's very sweet here.
Fill my heart with song
สวยงามนะคะ สวย เขาจัด นี่จะเป็นอันริบบิ้นห่อของขวัญ birthday ก็มีไผบ่อยากห่อก็ใส่ถุงจั่งซี้เลยค่ะ คล้ายๆเป็น gift shop บ่ บ้านเราก็เรียกว่า gift shop แต่ของเขามันจะเป็นแบบที่ห่อ <laughs> ขวดซอส คล้ายๆซอสแม็กกี้น้อยๆ อันนี้ให้กันปีใหม่สำหรับโชคดีนะคะ ให้คล้ายๆแจกกันให้เป็นของของให้โชคดีพวกเอ่อน้ำปลา น้ำตาล คือบ้านเรานะ แล้วก็มีข้าวใส่ถุงน้อยน้อยมีแยม มีพริกไทย มีพริก มีเกลือ มีพริกแบบเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าของให้โชคดีปีใหม่ ของชำร่วย อืม เขาเรียกของชำร่วยค่ะ มีเกลือ มีพริกไทยนะคะ มีแยมนะคะ ของให้โชคดี คล้ายๆของเราก็จะห่อน้อยน้อยเป็นของขวัญเป็นข้าวสาร เป็นเกลือ น้ำตาลจั่งซี้ค่ะ ของโชคดี อืม นี่ก็จะเป็นหนังสือ เป็นคล้ายๆของ ของ gift shop ของขวัญ โอ้ สวยงาม สวยนะคะ จัดซุ้ม อืม เนี่ย สโนปี้ คิดถึงหมู่ สโนปี้ หมู่ชอบ หมู่ชื่อนิดนะคะ นิตยา หมู่ที่อยู่บุรีรัมย์ ตอนนี้เลากำลัง อั่น เลี้ยงลูกน้อยอยู่ เลาชอบชอบสโนปี้ เลามักหลายนี่จักบาทนี่ เบิ่งดู บ่แพงเนาะ สี่ออยโร ประมาณร้อยกว่าบาท มันเป็นถุง ถุงซิป ถุงซิป แม่น ถุงใส่คุกกี้อะค่ะ เลาชอบสโนปี้ ทุกอย่างที่เป็นสโนปี้เลาชอบ เนี่ย ทั้งถ้วยทั้งแก้ว โอ้ เป็นตาเนาะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนน่ะแม่นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ต่างคนต่างมีครอบครัวไปแล้วเนาะ สิซื้อไปฝากเลาเดะเนี่ย เลาจะบ่มีของใส่คุกกี้ ใส่น้ำตาล สโนปี้ เนี่ย คือจะดีใจเนาะถ้าเลาได้สโนปี้ ผ้าห่มลายสโนปี้ อือ อืม อืม มีเบิดนะคะ Decoration ตกแต่ง อัน อัน สำหรับเราก็เบิ่งดู อั่น พระพุทธรูปที่อยู่ใต้โต๊ะ สำหรับคนเอเชียที่นับถือพุทธคือจั่งเราเนาะ เห็นภาพนี่คือมันไม่ใช่อะค่ะ มันไม่ใช่ ที่พระพุทธรูปจะอยู่ใต้โต๊ะ แต่สำหรับฝรั่งนะคะ เขาบ่ได้นับถือพุทธคือเรา เอ่อ สัญลักษณ์ของพระพุทธรูปเนี่ย ก็หมายถึงนะคะ สัญลักษณ์เนี่ย ตัวเนี้ยจะไม่ จะไม่ใช่ เขาก็จะบอกว่า รูปปั้นเนี่ยมันบ่แม่นพระพุทธรูปอย่างเดียว แต่เป็นพระองค์หนึ่ง เป็นนักปฏิบัติธรรมคนหนึ่ง ที่เป็นสัญลักษณ์ของ เอ่อ เงียบ ของ อ่า การเงียบสงบนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการเงียบสงบ อ่า มีสมาธิจั่งซี้ค่ะ เขาจะบ่ได้ดูถูก เขาก็บ่ได้คิดว่าได้ดูถูก อั่น พระพุทธรูปของเราหรอกค่ะ เราก็เคลื่อน คิดตลกเนาะ เคลื่อน เคลื่อนพุทธรูปขึ้นไว้เทิงโต๊ะเติ่งเมิ่ง เขาจะว่าจั่งใด โอเค คือมันเป็นสัญลักษณ์ค่ะ สำหรับเขา อั่น สำหรับเราคือไว้กราบไหว้ เพราะเรานับถือ แต่ของเขาคือสัญลักษณ์ของการมีสมาธิเงียบสงบจั่งซี้ค่ะ บางคนก็ไปตกแต่งสวน แล้วแต่ ตัดเอาแต่คอจั่งซี้ก็มี เบิ่ง เราบ่เคยเห็นภาพแบบนี้เนาะ เมืองเมืองฝรั่งก็คือจั่งซี้ นี่ก็คือสวยงาม อ๋อ เขาจะบอกว่าสไตล์ Chinese สไตล์จีน เพราะว่านี่ก็จะเป็นตะเกียบค่ะ คืออ่าถ้าอยากตกแต่งดินเนอร์ให้เป็นสไตล์เอเชีย เขาก็จะเอาพุทธรูปไว้กับโต๊ะแบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าฉันคือเอเชีย มีพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์จั่งซี้ค่ะ อ๋อ this is อันนี้อีกก็เป็นสัญลักษณ์คือกัน สัญลักษณ์ของความเงียบสงบนะคะ มีสมาธิ สัญลักษณ์ของเอเชียนะคะ เขาเอาไปตกแต่งบ้าน เขาขายไว้เพื่อตกแต่งบ้านนะคะ อืม แต่คนไทยเราบ่สามารถที่จะเฮ็ดจั่งซี้ได้นะคะ บ่แม่นวัฒนธรรม วัฒนธรรมเราไม่ใช่เราจะเอาตัดหัวเศียรพระไปติ ไปตกแต่งอยู่สวนหลังบ้านเราจั่งซี้มันมันบ่แม่นนะคะ บ่แม่น อันฝรั่งเขาเฮ็ดก็เฮ็ดไป แต่เราจะไม่ใช่ เข้าใจกันเนาะ ไม่ใช่ เราไม่ทำ Look, Mickey Mouse you เพิ่นชอบ เพิ่นชอบ Mickey Mouse and my friend Snoopy have many Snoopy there. Yeah,
Yeah, yeah, I know.
I want to give her all and she very very <laughs> happy. And, and you know, in Thailand we don't have a decoration uh, this in the garden now.
Uh-huh. Why?
Can cannot in the garden, only in a house or in on top in the high, only in the house, not the bottom, not the down on the floor.
Oh, because it's not respect.
Yeah, not respect. This is
Here is everywhere.
not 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 Thai style. It's Europe style, okay.
But this is this is this is not Thai, or?
That's uh Buddha. The you know this is like the sign, the sign of them, a picture or a statue or any sign.
Yeah, Buddha. I know.
We cannot do this in Thailand, you know.
Ich schau mal, ob die eine noch da ist. Wir gehen mal ganz kurz nach hinten.
สวยงาม อ้าว ชั้นเทิงก็มี ชั้นเทิงก็มี สวยงาม อ๋อ เขาจะจัดโต๊ะให้เป็นสไตล์นะ อันนี้เป็นสไตล์อิหยังเนี่ย อ๋อ สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ นี่จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศส อืม สวย สวยงาม สไตล์ฝรั่งเศส สไตล์เอเชีย อืม What you interest? สวัสดี เป็นข้างนอกนะคะ เขาก็เตรียมตัวที่จะเฮ็ด เอ่อ เตรียมร้านนะคะ จัดข้าวของร้าน ข้างนอกจะเป็นขนมหวาน เจเดคุกกี้ช็อกโกแลต ลูกอมลูกกวาดนะคะ สวยงาม เตรียมพร้อมรับเทศกาลคริสต์มาส โอเค so we go.